จบไปแล้วพี่น้องคะสำหรับไลฟ์สดของคุณแพรวพราวแสงทอง และผู้จัดการส่วนตัวอย่างคุณนิลุย ที่ได้ออกมาเคลื่อนไหวนะคะ ชี้แจงประเด็นดราม่าที่มันร้อนแรงมากในสื่อโซเชียลและก็โลกออนไลน์ ถึงเรื่องอาจารย์นักดนตรีและในบางช่วงบางตอนนะคะ ในไลฟ์สดครั้งนี้ โดยเฉพาะช่วงท้ายๆไลฟ์สดพี่น้องคะคุณแพรวพราวแสงทองได้มีการหลุดปากพูดไปว่า บ้านที่ยโสจะย้ายออกเมื่อไหร่ และใครนะคะเป็นคนติดป้ายอ่ะเดี๋ยวเรามาฟังกันค่ะ
นะคะมื้อนี้สิมาเว้าชี้แจงเรื่องนักดนตรีที่จริงเราไม่ได้อยากพูดนะคะ แต่ว่าเพราะมันเป็นประเด็นมาแล้ว ทุกคนก็อยากเข้าใจว่ามันเกิดอะไรขึ้น เพราะอะไรปัญหามีอะไร คือ อันนี้ต้องชี้แจงก่อนนะคะว่า นักดนตรีแต่ก่อนเราจะจ้างมาเป็นทีม ตั้งแต่เขาท็อปไลน์มานี่ มีทั้งหมด4ทีมเหรอพี่น้องที่มาอยู่กับ
แม่น
วงเฮา
มันออกออกเข้าเข้า
ที่ แมนออกออกออกเข่าคือบางทีมมา2 ปีออก บางทีมมาปีหนึ่งออก บางทีมมา3 ปีออกนะคะแล้วก็ทีมสุดท้ายนี้ก็เป็นทีม
อืมแม่น
ต้องว่าเป็นทีมของพอตอทีมสตางค์กันดนตรี
ใช่
เพราะว่าเรายกทีมมาแต่ละทีม เพราะว่าเป็นอย่างเขาคือยกทีมมาเบิด เพราะว่าหนึ่งการยกทีมมา การที่เราสั่งงานอะไรเราสั่งไปแค่หัวหน้า แล้วหัวหน้าเขาจะไปคุมทีมเอง
อืม ใช่
มาต้องเฮ็ดจังไดต้องขี้เอ็ดงานออกมาจั่งใดเพราะว่าหัวหน้าสั่งมาแบบนี้
อืม จริงๆทีมปัจจุบันเนี่ยเป็นทีมของพ่อต๊อด
แม่นเป็นทีมของพ่อตอดค่ะ
ของ พ่อต๊อดสตางค์ดนตรีซึ่งพ่อต๊อดได้ออกไปปีเพิ่งปีเดียวเนาะปีบางหันนี่
แมนปีเดียว
บัดที่นี่เขาก็เลยมาตั้งไอ้หัวหน้าใหม่ตั้งคนควบคุมใหม่แต่ว่าเดี๋ยวขออนุญาตชี้แจงก่อนทุกวงหมอลำไม่ว่าจะเป็นวงหมอลำหรือวงหมอลำสิ่งหมอลำใหญ่หมอลำหน่อยทุกๆวง
แมน
ก็จะมีการออกการเข้าของนักดนตรีหรือบุคลากรในวงเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว
การออกกันข่าวเป็นเรื่องปกติพี่น้องค่ะ
คือบางวงคือเฮานี่ล่ะเพิ่นก็สิมีผู้ออกผู้เข้าบางเทื่อเพิ่นก็ เปลี่ยนยกทีมออกยกทีมเปลี่ยนยกทีมก็มีแต่มันก็บ่ได้เป็นกระแสคือจังเฮาเป็นหยังเฮาคือจังบอกเฮาก็บ่ได้อยากเว้าจังซี่นะค่ะก็บ่ได้อยากให้มันมีแบบดราม่าอีหยังดอก
ที่จริงนะเฮาก็คุยกันภายใน เคลียร์กันภายในเสร็จแล้วเราก็ไม่ได้อยากมาพูดแต่ว่าพอมันมีดราม่ามาเขาต้องมาเบามาชี้แจงนะคะก็คือปัญหา
อ่าอ่า
ที่มันเกิดเลยนะคะ ที่เราปลดออกก็คือ มันสิมีคนที่จะลงอยู่แล้วคืออาจารย์บิวแต่มือคีย์บอร์ด
ไม่ใช้คำว่าปลดออกดีกว่ามันรู้สึกว่า
หมายถึงว่า
คืออย่างเงี้ยอ่ะขออธิบายตอนแรกที่เราไปกาญจนบุรีแล้วเราให้คนที่ คนใดที่บ่ได้ เดินสายนำเฮาต่อให้ออกมาลาเพื่อนๆพี่ๆปาดมึนอ่ะ <laughs>
ที่ว่าให้ออกมาล่าเพื่อที่จะลงนะคะ
บัดนี้นี่ ให้มาลาเพื่อที่จะลงแล้วทีเนี้ยก็จะมี อาจารย์บิวมือกลอง ซึ่งอาจารย์บิวมือกลองเพิ่นก็บอกแล้วล่วงหน้าแล้วก็อาจารย์ไกด์มือคีย์บอร์ดแล้วก็บอกไว้แล้วแม่นบ่มาที่นี่ก็เลยคิดว่าอ๋อเราก็จะต้องหานักดนตรีใหม่ ซึ่งต้องหามือกลองกับมือคีย์บอร์ดมา มาที่นี่ พอผ่านไปก็ทำงานมาเรื่อยๆจน ทุกคนต้องเข้าใจว่าการทำงานในองค์กรหรือในกลุ่มคนคนหนึ่งมันจะมีการกระทบกระทั่งกันบ้าง
แม่น
แต่คือเนี่ยเราเป็นหัวหน้าบางทีเราไม่ได้ไปรู้ปัญหาของแดนเซอร์ ซึ่งนี่ลุยจะรู้ปัญหาของนักร้องบางคนแพรก็ไม่ได้รับรู้โดยตรงแต่นี่ลุยเขาจะรู้แต่นักดนตรีซึ่งนักดนตรีเนี่ยเฮาบ่ค่อยได้ไป ยุ่งเกี่ยวกับเรื่องภายในหรือส่วนตัวของเพิ่นอยู่แล้วซึ่งนักดนตรีก็จะไปรถตู้ กับพี่โอ บาทที่นี่พอหลังจากนั้นก็จะมีนักดนตรี1 2 คนซึ่งมาบอกว่าฤดูกาลหน้าอาจจะไม่ได้ไปนะครับซึ่งตอนนั้นเราบอกว่า ใครที่จะไม่ได้ไปไปลาใช่ไหมแล้วทีเนี้ยเพิ่นก็ว่าเพิ่นก็บ่ได้ออกบัดที่นี่พอหลังจากนั้นมาก็มี น้องในวง เพิ่นก็บอกว่าผมว่าอยากพักผมว่าอยากพักนะครับ เอาจังไดดีให้ผมหาคนมาแทนบอหรือว่าหยังจังซี่ มาที่นี่ก็เลยถามว่าเรื่องหยัง กับผมก็อยากอยู่น้ำเอื้อยอยู่นั่นล่ะแต่ว่าคือบางเทื่อ มันรู้สึกว่ามันทำงานยากการทำงานยากนี่หมายถึงหยัง
ผู้ที่เขาบ่ลงเขา
ทำงานยากหมายถึงหยัง
ผู้ที่เขาบ่ค่อยเว้าเขาก็
ใช่แล้วเพิ่นก็เลยบอกว่าเพิ่นอยากตั้งหลักก่อนคือตอนนี้มันรู้สึกว่า นักดนตรีไม่สามัคคีกันในเรื่องของการทำงานการแก้เพลงอันนี้คือมันเป็นรายละเอียดเล็กๆน้อยๆเฮาจะบ่ขอเว้าถึง
ก็คือ ก็คือเป็นรายละเอียดก็คือหมายความว่านะคะที่มันเกิดปัญหาอยู่ก็คือ เพิ่นก็คือเขาสั่งงานไปคืออย่างสมมุติว่าเพลงนี้ออกใหม่เราสั่งงานไปว่าแกะเพลงนี้นักร้องส่งเพลงนี้ที่จะต้องร้องใหม่อาจารย์แกะนะคะพอตามงานหอดมือมาปุ๊บเขาถามว่าเพลงนี้แกะได้หรือยังกลุ่มนี้ก็สิบอกว่ากลุ่มนี้บ่ทันแกะแต่กลุ่มอีกกลุ่มนึงก็บอกว่ากลุ่มนั้นบ่ทันแกะก็คือพูดตรงๆนะคะก็คืออาจารย์ตอนไม่อยู่แล้วไม่มีผู้ที่คุมทีมได้ มันก็เลย
ก็ทำงาน
เป็นสองฝั่งเขาก็เลยว่าอ่ะถ้าสั้นเขาก็เลยตัดสินใจว่าถ้าสมมุติว่าอาจจะโทษกันไปโทษกันมางานเราก็จะไม่เดิน
ใช
เขาก็เลย่คิดว่าถ้างั้นเราจะออดิชั่นนักดนตรีมาอยู่แล้ว
ใช่เอาอย่างเงี้ยคือเราจะไม
พวกอาจารย์กับผ้ากันพวกอาจารย์กับผ้ากันเฮ็ดที่มาออดิชั่นใหม่เพราะว่าเขาจะเอาสองกลุ่มอยู่แล้ว
่ แมน เขาบ่ต้องไปลงรายละเอียดเนี่ยหรอกพี่น้องคือมันเป็นเรื่องธรรมชาติของคนที่อยู่ด้วยกันขนาดลูกสองคนนาริตากับโตเกียวบางเทื่อมันยังตีกันอยู่พี่น้องบางเทื่อมันก็ยังงอนกันอยู่มันเป็นเรื่องปกติธรรมดาแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคือนักดนตรีทุกคนนะคะ
นี่สินะคะ แมน
ทุกๆคนเลยที่ร่วมงานกันมาเนี่ยหนูขอบคุณทุกคนและไม่เคยมีปัญหาเราไม่เคยมีปัญหาหาอะไรกันแล้วทุกคนก็ให้กำลังใจกันเวลาที่เราที่หนูแบบเราเจอปัญหาเรื่องส่วนตัวอาจารย์นักดนตรีก็จะมีการให้กำลังใจ
ขอบคุณทุกคนค่ะ แมน
กันมาตลอด ซึ่งเราก็เหมือนกันคือจังแพ้วกับองค์กรกับทีมงานเนี่ย ก็คือจะคือจุนเจือกันมาตลอดไม่ได้มีอะไรเลย และทุกคนร่วมสร้างผลงานเราก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากๆเลย อีกอย่างหนึ่งอยากให้มีแต่
แต่ถามว่าเพิ่
สิ่ง
นเล่นดีบ่ทุกคนที่มาน่ะคือเล่นดีทุกคนนะ
ดีๆต่อกันดีหมด ใช่เล่นดีหมดแล้วก็ไม่เป็นคนทุกคนน่ะเป็นอาจารย์นักดนตรีต้องชื่นชมว่านักดนตรีของแพรวพราวเนี่ย
เล่นดีทุกคน แมน ชื่นชมว่าเล่นดี
ชื่นชมในการรับผิดชอบงานอันดับหนึ่งเลย
แมน
ชื่นชมในการรับผิดชอบงานนี่อันดับหนึ่งเลยนักดนตรีคอยนี่ขอชื่นชม เพราะว่าไม่เคยมีปัญหาในเรื่องของการ ขาด การที่จะแบบว่าตื่นสายไปบ่ทันงาน หรือว่าบ่ทันรถไม่มีปัญหาเลย ไม่ได้มีปัญหาเอาเรื่องส่วนตัวเข้ามาปะปนกับงาน ไม่มีนักดนตรีทุกคนคือ number one ขอยกโป้ให้ แต่มันสิมีปัญหาจุกจิกแต่เฮาบ่บอกถึงรายละเอียดแต่เมื่อกี้ที่นี่ลุยพูดมันเป็นการยกตัวอย่างว่ามันกลายเป็นว่าไม่สามัคคีกัน
แมนค่ะ
เพราะฉะนั้นคนที่เครียดก็คือเอาหนูเครียดหนูก็เลยว่าเอาจังไดดีนอ หนูอยากให้ทุกคนอยู่ นำกันแบบนี้ แต่ในเมื่อว่าบางเทื่อมันมีแผลที่เพิ่นบ่สามัคคีกัน หรือว่า อีหยังกันจังซี้ แพรวก็เลยมองว่าแพรวขอ move ก่อนได้ไหมคะอาจารย์ แพรวก็โทรไปบอกว่าแพรวขอ move ก่อนนะอาจารย์ โทรหาอาจารย์จรบอกว่าหนูขอ move ก่อนนะ คือก็เข้าใจอยู่ก็เข้าใจในความรู้สึกของทุกฝ่ายทุกคน แต่หนูรู้สึกว่าอุ้ยหนูคือเมื่อยแท้อาจารย์ หนูขอ move ก่อนได้บ่คือผู้นั้นก็บอกจังซี่ผู้นี้บอกสั่นมันรู้สึกว่ามันเครียดเรื่องปัญหาส่วนตัวเราก็ มีพอสมควรอยู่แล้วแล้วกับปัญหาจุกจิก ทุกคนที่อยู่ภายนอกไม่รู้หรอกว่ามันคืออะไรวิพากษ์วิจารณ์กันต่าง ๆ นานา แต่คนที่เราอยู่ตรงเนี้ยเรารู้ดี แต่หนูเคารพทุกคนเคารพทุกคนและหนูก็
แมนค่ะ
ชื่นชมทุกคน ทุกคนก็คือส่วนหนึ่งขององค์กรที่ร่วมสร้างองค์กรร่วมสร้างงาน ให้เรามาอยู่ได้ณจุดนี้
แต่คือ
แล้วบัดที่นี่มันกันนั่นแหละที่พี่น้องคะคืออธิบายให้ฟังว่ามันเป็นซีแค่นั้นเท่ากับขอ
ก็คือ
move แล้วก็
ก็แยกกันเป็นสองกลุ่มถ้าจะมาคือเราจะออดิชั่นนักดนตรีก็คือเราจะเอาสองทีมอยู่แล้วนะคะ ของวงใหญ่กับ
นักดนตรี
เหตุเป็นวาไรตี้วงเล็ก
วาไรตี้ต่างหากวาไรตี้ก็คือออดิชั่นต่างหาก
ต่างหากก็คือเรา จะออดิชั่นอยู่แล้ว คือเราจะเอาสองทีมอยู่แล้วกะ เฮ็ดมาใหม่ถ้าอยากอยู่เขาก็ชี้แจงไปแล้วนะคะ แล้วก็ คำถามหนึ่งที่ FC ถามมาว่าได้แจ้งล่วงหน้าบออันนี้อยากอธิบายนะคะว่า
แจ้ง
อีก3งาน เราไม่ได้จ้างทุกคนเป็นเงินเดือน เราจ้างเป็นงานนะคะ อีก3 งานเขาจะปิดฤดูกาลแล้ว
อืม อืม
ก็คือทุกคนที่เซ็นสัญญาก็คืออีก3งานก็ต้อง ลงวงอยู่แล้ว พี่น้องคะแล้วมันมีคนที่จะลงก่อนบานคนที่จะลงก่อนคือในทีมนั้นมันไม่ครบทีมอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเขาก็คุยกันว่าเขาก็พัก เพราะว่าอีก3งานที่เหลือเขาก็จ้างทีมที่เขาเป็นเซตเป็นยกเป็นทีมจอน มาเล่นให้เพราะว่าเขาบ่ได้มีเวลาไปหาแล้ว ถามว่าแจ้งบอคืออีก3งาน ไม่ว่าจะเป็นนักดนตรีแดนเซอร์นักร้อง สัญญาที่เซ็นไว้ก็คือหมดทุกคนนะคะ อันนี้อยากให้เข้าใจนะคะ เพราะว่าถ้าปิดวงแล้วเพิ่นก็ต้องไปหางานเฮ็ดเสริม บางคนไปขายของ บางคนไปเข้าร้าน ล่ะ คือเฮานี่เฮาก็สิเฮ็ดกลุ่มปิดถ้าผู้ใดบ่อยากไปเฮ็ดงานประจำก็มาเฮ็ดกลุ่มปิด แต่ว่าในช่วงเดือนหน้าแพรวพราวก็จะไปเมืองนอกนะคะเฮาก็เลยยังบ่ทันได้เว้าเรื่องกลุ่มปิดนะคะ
ใช่
พี่น้องคะถามว่าแจ้งล่วงหน้าไหมไม่คือฮู้อยู่แล้วว่าปิดวงทุกคนก็ต้องลงอยู่แล้ว
อืม ไม่แจ้งคุยกันอยู่คุยกันโทรคุยอยู่แต่ว่าก็เข้าใจแล้วว่าในเรื่องที่เขาแจ้งหรือคุย
นะคะ แมน
มันก็อาจจะมีคนที่รู้สึกไม่พอใจรู้สึกไม่โอเค ซึ่งเอาทุกคนคอยกะคอยสิไปให้มันถึกใจเบิดทุกคนมันก็เป็นไปบ่ได้คอยก็ฮู้อยู่ว่าถ้าเราตัดสินใจแบบนี้มันไม่มีใครที่จะมาเข้าใจเราได้ทุกคนหรือมาถูกใจทุกคนมันเป็นไปไม่ได้แต่หนูเลือก ที่จะต้องพาองค์กรเดินหน้าก้าวหน้าแม่นบ่ค่ะถูกต้องบ่ นักเรียนฟังคุณครูนะคะอย่าเพิ่งตัดสินนักเรียนต้องเรียนให้จบนะคะ <laughs> โอเคก็คือนั่นแหละพี่น้องแป้วบ่ได้อีหยังยังอ้าแขนรับทุกคนเหมือนเดิม ยังอ้าแขนรับทุกคนเหมือนเดิม ขอแค่ให้ทุกคนมูฟก่อนแล้วอ่ะให้คอยได้ตั้งหลักก่อนให้ทุกคนได้ตั้งหลักก่อนได้รู้สึกว่า ทบทวนก่อนว่าที่ผ่านมาเราทำงานมันเป็นยังไงกันบ้าง นักร้องก็คือกันพี่น้องมันก็สิมี การประชุมเรื่องนักร้องอีกคือกันแดนเซอร์คือกัน ในเมื่อว่าเราต้องเลือกทางที่มันรู้สึกว่ามันจะไปได้ ทำงานง่ายขึ้นนะสินะคะพี่น้องถ้ามันคาใจคาข้อหรือว่าคนการทำงานเพิ่นอยู่นำกันนะสิเพิ่นบ่ค่อยสามัคคีกันถึงแม้ก็สิไปยากเพราะฉะนั้นหนูอ้าแขนรับทุกคนเหมือนเดิมแค่ว่าทุกคนอาจบางคนอาจจะไปตั้งวงมาแล้วก็กลับมาออดิชั่นเหมือนเดิมนะคะสวัสดิการอีหยังทุกอย่างอยู่นี่คอยบอกเลยว่าเป็นวงหมอลำที่ไม่มีงานยก เป็นวงหมอลำซิ่งวงใหญ่ใน ถึงบ่เด็กถึงกับหมอลำเรื่องต่อก่อนแต่ก็เป็นหมอลำซิ่ง ที่เป็นมีงานโชว์เป็นวงใหญ่วงหนึ่งหนูบ่ได้มีว่างานยกไม่ได้มีงานยกงานยกบางคนก็จะไม่เข้าใจงานยกก็คือว่ามันจะมี6งานที่หมอลำหมู่เพิ่นเป็นงานยกอันนี้ก็คือ ไผฮู้จักก็สิเข้าใจแต่เฮานี่คือจ่ายลูกน้องเต็มตลอดแล้วก็ช่วงปิดวงหนูก็จะมีไลฟ์สด
แต่เราไม่มีงานยก
ให้ลูกน้องตลอดเพราะฉะนั้น ทุกอย่างการเปลี่ยนแปลงมันมีขึ้นทุกวงนั่นแหละพี่น้องตามนั่นแหละทุกวงมีการเปลี่ยนแปลงเบิร์ดนั่นแหละพี่น้องเพราะฉะนั้นก็ต้องเดินต่อไปก้าวต่อไปไผสิเว้าหยังก็สร้างต่อไปนี้หนูได้บอกแล้วหนูได้อธิบายแล้วหนูได้ชี้แจงแล้วหนูก็สำบายใจก็คือต่อไปนี้ก็คือเดินหน้าทำงานสร้างองค์กร หนูก็หวังแค่ว่า
เราออดิชั่นค่ะ
ทุกอย่างที่หนูทำหนูคาดหวังว่าแฟนคลับ จะ feedback มายังไงอันนี้หนูคำนึงถึงว่าแฟนคลับจะชอบไหม คือการทำงานเนี่ย มันต้องเกิดจากความสามัคคีกัน เกิดจากการ ความสบายใจพร้อมคันว่าสบายใจทำงานออกมางานมันกับ บ่ออกมาได้บ่ดี 100% เท่าที่ควร นั่นล่ะพี่น้อง
ก็จบในเรื่องของอาจารย์นักดนตรีนะคะ
<laughs> จ้า
ต่อไปการสีเป็นการ
ฮะออดิชั่นนะเราจะออดิชั่นนักดนตรี
งาน ออดิชั่น
นุชพิมพ์โอเคเดี๋ยวจะ ปักลิงก์ให้ add ไลน์มานักดนตรีทีมไหนที่ อยากเข้ามาออดิชั่นนะคะ อยากมาออดิชั่นเดี๋ยวปักหมุดนะคะเดี๋ยวปักหมุดให้ก่อน
เบื้องต้นนะคะ เราก็จะออดิชั่นนักดนตรี แล้ววันที่ 17 นี้
ออดิชั่นนักร้องก่อน
เราจะออดิชั่นนักร้องก่อนนะคะ 17 นี้มีไลฟ์สดกลุ่มปิด นะคะอยู่ที่บ้านพักแพรวพราวนะคะ เพื่อที่จะออดิชั่นนักร้องนะคะ มาเบิ้งนักร้องกันพี่น้องว่าอาจจะได้คนไหนมาเป็นนักร้องประจำทีมงาน นักร้องที่จะมา เราก็จะเซ็นสัญญา1 ปีเหมือนเดิมนะคะ ปีต่อปีคือกันกับนักร้องที่อยู่ในวงนะคะเซ็นสัญญา1 ปี พอจบฤดูกาลปุ๊บทุกคนก็สามารถที่จะไปต่อกับเราได้หรือว่าไม่ไปก็ได้ก็เป็นสิทธิ์ของเขานะคะ
ใช่ ทุกคนคือตอนนี้นักร้องกับบ่ทันได้ แต่คือตอนนี้กำลังส่งตัวอยู่ว่าสิเฮ็ดหยังก่อนสิหยังก่อนแต่ว่าตอนนี้งานพ่อใหญ่เสร็จแล้วที่นี่ก็สิโอเคเขาก็เริ่มลั่นงานเลยID นะคะ ID อันนี้ add ไลน์ ID นะคะนักดนตรีที่อยากเข้ามา ร่วมออดิชั่นการออดิชั่นหนูมีค่าตัวให้ทุกวงค่ะ วงไหนอยากมาออดิชั่นหรือว่าอยากมาสั่งสีสันซื่อๆก็ได้หรือว่าอยากมาร่วมแจมร่วมหยังสิ แต่ ให้ add ไลน์น้องนุชนะคะให้ add ไลน์น้องนุช เพื่อที่จะส่ง ที่มาหรือว่าขอรายละเอียดต่างๆนะคะ
ไปกันต่อน้องปาเจอกันนะน้องปา19นี้ที่ตะวันแดงสกลนครนะคะ
ใช่ตะวันแดงสกลก็จะเป็นนักดนตรีที่หนูดิวไว้มาสำรองเพราะว่านักดนตรีที่ ไปเล่นให้หนูกลางวัน ที่อุดรถ้าทุกคนจำได้นะคะแต่ว่าหนูก็เอาเพิ่นมาซอยซื่อๆบ่แม่นว่าสิเอาทีมนี้มาเล่นแทนบ่แม่นเด้ค่ะวันที่19เนี่ยหนูจ้างทีมนักดนตรีที่เพิ่นรับจ้าง ทั่วไปมาซอยเมื่อวันที่19สกลนครและก็ในวันที่17ด้วย17ที่จะออดิชั่น อย่างนี้บ่ทันได้บอกเพิ่นนี่ว่าจะเอาวงใดมาเล่นให้นักร้องออดิชั่น นะคะ ที่ ปักหมุดนะคะขึ้นไหมเอ่ย หนูปักหมุดขึ้นไหมเบิ่งให้ในเด้อปักหมุดขึ้นบ่ ถ้าบ่ขึ้นนูซี่มาคอมเมนต์ให้แหน่เดี๋ยวสิปักของนูซี่ก็ได้ มันมีทุกวงล่ะพี่น้อง แค่ทุกวงก็บ่ได้ <laughs> เป็นกระแสดราม่าคือจังข่อย ติงคิงมันก็ดราม่า ก็บ่เป็นหยัง มันก็เป็นเรื่องธรรมชาติของมนุษย์
แล้วก็ว่างาน แผนงานฤดูกาลปีหน้านะคะฤดูกาลปีหน้านะคะเราก็มีรับงานวงใหญ่ก็คือวงใหญ่ที่เขารับอยู่คือราคาเดิม 220,000 ที่เรารับวงใหญ่แล้วก็ มีคนอลังการ คือเกาโชว์อลังการคือเกาคือวงใหญ่เต็มวง 220,000 แล้วก็เราจะมีวงกลางลงมาวงกลางก็คือจะเป็นเน้นวาไรตี้ เน้นวาไรตี้นะคะ
เน้น enjoy วาไรตี้
เน้น enjoy วาไรตี้
บ่ได้อลังการหยังหลาย
บ่ได้อลังการก็คืออยู่ที่ราคา 180,000 บาทนะคะพร้อมเวทีเครื่องเสียงครบเซตทั้งสองแบบนะคะแล้วก็วงที่จะทำใหม่วาไรตี้เราจะเป็นทำเป็นประมาณว่ารับงานตามผับใช่ไหม
แม่นตัวนั้นก็คือหรือบ่เรื่องว่าอันสั้นคือเรื่องดนตรีเรื่องหยังเดี๋ยวก็โยงไปหาสั้นท่านบ่ได้มีส่วนนางไม่ได้มีส่วนมามีความคิดหรืออะไรในอยู่แล้วเพราะว่าแพรวกับยุ้ยเป็นคนที่ เป็นคนบริหารอยู่แล้วซึ่งนางเขามานางก็บ่ได้มา ยุ่งวุ่นวายอีหยังนำเรื่องการบริหารหรือระบบบริหารอยู่แล้วแต่ว่าในเรื่องที่แบบว่าเราจะทำเป็นวงวาไรตี้ คอมโบ เป็นวงน้อยๆเพื่อที่จะรับงาน ตามงานทั่วไปอย่างเช่นสมมุติว่าเขามีงานเลี้ยงที่ต้องการ นักร้องนักดนตรีแดนเซอร์แค่ประมาณ4คนจังซี่นะคะ
ทีมนั้นจะมีแดนเซอร์แค่ 4
พอได้แม่นค่ะพอได้รับงานแบบเป็นอาจจะเป็นวงเปิดให้ศิลปินหรืออาจจะเป็นงานรถแห่หรืออาจจะเป็นงานเลี้ยงเล็กๆที่เจ้าภาพมีงบน้อยๆอะไรอย่างนี้นะคะซึ่งวงนั้นน่ะแพรวก็จะปั้นนักร้องขึ้นมาใหม่ปั้นนักร้องขึ้นมาใหม่ และอาจจะดึงเอานักร้องในวง แบ่งไปอยู่วงนั้นอันนี้เฮากับเบิ่งกันก่อนเลยประชุมกันก่อนว่านักร้อง เขาสิมีแนวโน้มจังใดถ้าบอกว่าอุ้ยหนูอยากไปวงสองโอเคเราก็เปิดโอกาสให้เขาไปแต่ที่แน่ๆหมอลำคำว่าหมอลำพี่หมีน้องไมค์บูมฮอตซี่ เดเด้คืออยู่วงหมอลำอยู่แล้วแต่ว่าวินเนอร์เตยตาเนี่ย3คนเนี่ยแพรวจะเลือกใครไปอยู่วาไรตี้
อาจจะซับกันไปซับกันมาอะไรพี่น้อง
แมนอาจจะซับกันไปกันมากก็ได้ นั่นแหละพี่น้องใครที่อยากออดิชั่นนะคะก็ add ไลน์เข้ามาเลยด้านล่างที่ปักหมุดนะคะ <laughs> หวังว่าทุกคนต้องเข้าใจว่าแม่ๆบางคน FC บางคนก็อาจจะไม่เข้าใจหนูก็เลยอยากออกมาเว้าบางคนบอกว่าอุ้ยทำไมเอานักดนตรี ออกทำไมแพรวพราวนักดนตรีออกอย่างนั้นอย่างนี้นี่แหละค่ะคือเหตุผลรักทุกคนเหมือนเดิมยังเคารพทุกคนเหมือนเดิมวงการนี้มันแคบสักวันเราก็ต้องเดินทางมาโคจรมาเจอกันอยู่แล้วนะคะ
แม่นค่ะ คือจังอาจารย์บิวสิเพิ่นกะสิไปเฮ็ดวง กะสักมื้อหนึงเขามีงานเรียนงานหยังเขาก็สิได้เช็คเพิ่นมาใช้บริการก็สิได้พ้อกันคือเก่าพี่น้องขา
แมน ค่ะ บางคนก็ไปลงข่าวว่านักดนตรีออกหมดถอยหมดที่จริงมันเป็นเรื่องของเราที่เราขอ move on ทุกคนเพื่อที่จะไปตั้งวงเข้ามาออดิชั่นใหม่
แม่น
เนี่ยค่ะเป็นการ move นักดนตรี
ในเมื่อว่ามันไอ้นี่แล้วก็ตั้งวงตั้งทีมมาเราจะได้สั่งงานกันได้ง่ายๆขึ้นทำงานง่ายขึ้นนะคะ
อ่า ใช่ ใช่ แม่นนะคือถ้าต่อไปคือเป็นการเริ่มต้นใหม่คือกันนะเฮาต้อง บ่อยง่ายคือตอนนี้มันเป็นระบบที่แบบว่าแพรวก็ยังเป็นหลักในการที่จะ ต้องรับผิดชอบ ในทุกๆเรื่องทุกๆอย่างทุกๆปัญหาแพรวก็อยากได้วงหนึ่งที่เราจ้างขาดเลย และก็ให้เขาบริหารกันเองเลยจังซี่นะค่ะ
แมน แล้ว นักดนตรีที่จะมาประจำฟังนะคะวงไหนที่จะมาประจำต่อไปก็คือถ้าสมมุติว่ามือกีตาร์ขาดมือเบสขาด
อืม
มือคีย์บอร์ดขาดทางวง ไม่บอกรับผิดชอบหาเด้อให้ทีมที่จะมาออดิชั่น
อืม
ทีมที่จะมาประจำหามาเองคนไหนขาดก็หาเข้ามาแทน
อืม ใช
โดยจะมีการเซ็นสัญญา1
่
ปีเหมือนเดิมนะคะและกะ
ใช่
บ่เหตุให้งานเขาเสียหายนะคะก็จะไปเป็นอาจจะเป็นหัวหน้าของทีมนั้นที่จะต้องรับผิดชอบในเรื่องนี้นะคะแล้วเขาจังจะมาคุยกันว่าวงใดใดเขาก็จังจะคุยขอตกลงในขอนี้อีกเทื่อนึงนะคะ
อืม จ้าแมนเอา add ไลน์เข้ามานะคะไลน์ของผู้จัดการนุชซี่นะคะถ้าผู้ใด เดี๋ยวก็จะโพสต์หน้าเพจอีกที่นึงนะคะ แดนเซอร์ปีนี้ด้วยแดนเซอร์ปีนี้เราจะรับ วงใหญ่เราจะรับแค่
16
16คนหญิง8ชาย8เท่านั้นเน้นคุณภาพเอาบ่ต้องเน้นจำนวน
แล้วก็วงน้อย ก็สิมี4คนนะคะ
ใช่วงเล็กจะมีแดนเซอร์4คนและก็ นักร้อง เริ่ม หญิง2ชาย2หญิง2คนชาย2คนแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าถ้าเกิดว่ามาออดิชั่น
ไม่แน่นะ วันจริง
แล้วหนูชอบแบบสมมติว่าหนูชอบ 3คนเลยสิแม่
อาจจะถูกใจผู้หญิงสัก3คนก็ได้อย่างสินะแต่ว่าผู้หญิงมาก็คือมีแต่คนเด็ดๆเปรี้ยวๆแซ่บ
ดูคนแซ่บๆใช่ไหม อ๋อตื่นเต้น
ๆรอเลยนะคะเดี๋ยวนิลุยจะรวบรวมแล้วก็จะลงคลิปผู้หญิงให้ดูคร่าวๆก่อนนะคะว่ามีใครที่มาออดิชั่นบ้าง
อืม
นะคะแล้วก็จะรวบรวมคลิปผู้ชาย บาซีไผ่ซีมาออดิชั่นบ้างนะคะ ก็รอติดตามนะคะวันที่17นี้เราจะรู้แล้วว่าใครจะได้มาอยู่นะคะ
อืม ใช่ ทุกคนก็รอติดตามกันไป ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือ สร้างผลงานกันต่อไปทำงานต่อไป แมนโซเจียวสีม่านอันให้กันด่ากันสาดกันไปกันมาสุดท้ายก็ต้องกลับเข้าบ้านกินข้าวกับครอบครัว
ก็ เนียน
นอนหลับ
ก็ต้องทำงานต่อไปเพราะว่า
กินแซ่บคือเก่า
หลายชีวิตที่เราจะต้องรับผิดชอบณจุดนี้นะคะพี่น้องก็อยากให้ทุกคนเข้าใจคือคนที่เขาเข้าใจเขาก็เข้าใจแหละแต่คนที่ไม่เข้าใจก็ไม่เข้าใจเหมือนเดิมนะคะ
บ่เป็นหยัง
โอเคนะคะก็คือชี้แจงเบื้องต้นประมาณนี้นะคะ
คนผู้เพิ่นอันฟังแล้วเพิ่นคิดตามเพิ่นฉลาดเพิ่นก็สิเข้าใจผู้บ่เข้าใจก็สิปึกต่อไปก็สิปึกคือเก่าเรียนบ่จบ
ผู้ที่บ่มักเพิ่นกะสิบ่อันนี้เฮาคือเก่าล่ะพี่น้องกะสิเอาไปเป็นประเด็นคือเก่าแต่ว่าเราชี้แจงเบื้องต้นประมาณนี้นะคะเจาะลึกเราไม่เจาะลึกไปมากกว่านี้นะคะ
แม่นบางทีก็อยากหัว บางทีขำแบบ FC ส่งมาบอกว่าบ้านที่ขอนแก่นแพรวๆมีเสี่ยเลี้ยงมาท่านมีเสี่ยเลี้ยงซื้อที่บ้านที่ขอนแก่น ซื้อที่ซื้อบ้านที่ขอนแก่นให้พะนะโอ้ยสาธุกูคืออยากมีแต่เนาะผู้ซื้อให้กูนี่สนอก
โอ้ยแพ้วพ้าวนี่พี่น้องซื้ออยู่ขอนแก่นที่แรกก็ซื้อพร้อมกันอยู่กับข่อย
สาธุมีเสี่ยเลี้ยงอยู่นะแม่เนาะอยากมีผู้เลี้ยงอยู่เกิดมาศาสตร์นี่กูคือบ่เคยมีผู้เลี้ยงจักเทื่อ
ก็กูก็บอกแล้ว ว่า มีผู้บ่าวเจ้าของโรงงานมามักตอนนั้นกูว่าให้เอาเขาบ่อยากเอา
เอาจังได๋กูบ่ได้มักผู้เจ้าเนาะกูมัก ผู้บ่าวเนาะ
<laughs> แพ้วพ้าวนี่บ่มัก อันจังซี่ล่ะพี่น้องบ่มักคนรวยบ่มักไอ้คนมาเปย์
ไม่ต้องมาเปย์ค่ะฉันดูแลตัวเองได้
หาเงินใช้เอง ไม่มีใครซื้อให้นางค่ะนางซื้อเองกำลังนางเองตอนซื้อทุกผืนขอยอยู่น้ำทุกหม่อง
เนาะมันบ่ต้องเว้าดอกมันมึงบอกไปผู้มันปึกมันก็บ่เข้าใจคือเก่ามันก็ว่าอัน
นะคะเบื้องต้นประมาณนี้นะคะแล้วก็
เสียเลี้ยง
คือบางคนที่เราว่าเมื่อใดสิเก็บของออกจากที่ดินเมื่อใดสิออกจากมองนี้อันนี้ก็ขอให้เป็นไปตามกฎหมายเป็นไปตามข้อกฎเกณฑ์นะคะบ่ต้องมาหยุ่งมาอย่างดอกพี่น้องให้เพิ่นย่ำใดสิเก็บของออกตรงนี้นั่นก็คือเมื่อไหร่จะย้ายออกอันนี้ก็คือให้เป็นไปตามกฎหมายนะคะ
อีหยังเกาะเข้ามาหยังเกาะ
เราจะไม่พูดอะไรนะคะ
อย่ามึง
โอเคนะคะ
เพื่อนบ้านข่ อยอยู่นี่สิข่อยย้ายไปไส
<laughs>
สิข่อยย้ายไปไส ยามกูอยู่คือบ่มาเนาะ <coughs>
โอเค
แล้ว <laughs> เดี๋ยวอันนี้ข่อยอยากหัวที่ว่ามีเสียเลี้ยงไอ้ อันเสียเลี้ยงอัน ซื้อบ้านขอนแก่นเนี่ยเด้อพี่น้องไผอยากเสื้อก็เสื้อไปไผอยากเสื้อเสื้อไปโลด แล้วก็ บ้านหลังสีส้มบอกว่าเขาเอาเคยไปเข้าธนาคารแล้วก็มีคนไทยสาธุ สาธุเด้อเกิดมาทั้งชีวิตกูก็บ่เคยเอาบ้านเขาท่านะ อันข้านจำนอง มึงฝันติซั่นดอกโอ้ข่อยหัวบ่แม่นหยังเด้ข่อยอ่านมึงแล้วข่อยบ่ได้เครียดบ่ได้สูนเด้แต่ข่อยหัวบ่มีหยังสิเล่นละติสูซั่นดอกบ่มีหยังสิเล่นกูละติแต่สิขุดหยังบ่มีแนวขุดก็เพิ่นก็สิฝันไปเด้เนาะเพิ่นก็สิวาดภาพไปว่ามันควรสิเป็นจังซั่นมันควรสิเป็นจังซี่จังซี่นะ ก็นะคะบ้านหนูอยู่ตรงนี้ค่ะทุกคน บ้านหนูอยู่ตรงนี้บ้านแม่ข่อยอยู่นี่บ้านยายข่อยอยู่นี่แต่น้อยข่อยก็มาสอนหวกอยู่นี่ล่ะข่อยก็มาดำหน้าอยู่นี่กินบักเล็บแมวอยู่ป่านี่นี่บักเล็บแมวนี่นี่ไปขี่ก็ขี่อยู่ในป่าบักเล็บแมวนี่เอาไม้แกล้งดาบอยู่นี่ล่ะนี่
มาเล่น อย่าบอกเป็นลึกหลาย
เอาอีหลี
แล้วเขาก็สิว่ากัน มาหาแลนเล่นเล็กน้อยเขาก็สิว่ากูเป็นผู้ชายอีกละตะกี้
มาเลี้ยงงัวเลี้ยงควายตะกี้ก็เล่นก็บอกลุยอยู่นี่ล่ะสมัยตะกี้น่ะอยู่นี่น่ะมันมีอัน
พ่อเศร้าเศร้า
ต้นบกม่วงเอิกล่องมันแหม
ลาพี่น้อง มันหลักของวงพญายบ่
มาอยู่นี่พี่น้อง เราต้องขอบคุณแผ่นดินพื้นที่ที่ทำให้เราได้ทำมาหากินมีอยู่มีกินสิไปใช้กระต่างสร้างแม่เจ้าสิไปอยู่หม่องใดกะสร้างเจ้าอย่าลืมบุญคุณแผ่นดินที่เพิ่นให้หม่องอยู่หม่องเซาเจ้า แม่นอิหยังกะตามสร้าง อย่าแน่ ให้คิดเอาแผ่นดินนี่แผ่นดินหม่องอยู่นี่
ก็ รอให้ไม่ต้องมาเขามาว่านู่นนี่นั่นหรอกพี่น้องรอไปตามกฎหมายก็ตัดสินตามกฎหมายไปนะคะโอเคนะคะ
ใครอยาก
ก็เบื้องต้นก็ประมาณนี้
รู้ก็ขับรถผ่านหน้าบ้านนะคะแต่ว่า มันอะไรไม่ได้อ่านดีๆก่อนนะขับรถผ่านหน้าบ้านหนูนะคะ แต่ว่าต้องอ่านดีๆนะคะว่ามีข้อความอะไรอยู่หน้าบ้าน อ่านดีๆอ่านให้มันจบข้าสันมันสิเดือดร้อน
โอเคนะลาพี่น้องเพราะว่าจะไปขึ้นเครื่อง เธอนั่น
โอ้ อ่ะ <laughs> แล้วก็ฝากด้วยนะคะพรุ่งนี้เป็นวันสำคัญของพระเอกบางคนก็เอาไปเบิดตัวอย่างตัวอย่างบอกว่ากูสิอ่านอีหยังแน่ดอกเพิ่นก็เดาไปนะก็ดีละล่ะเพิ่นให้ความสนใจเราเป็นคนสำคัญของเขา เขาใส่ใจอยากใส่ใจตื่นขึ้นมาก็บ่เฮ็ดหยังแล้วก็ส่องเฟซเฮาก็มีความสุขดีอยู่เด้ล่ะ มันก็โอเคอยู่นะเรารู้สึกว่าเราตื่นขึ้นมาแล้วทำมาหากิน เฮาเฮ็ดงานแต่บางคนนี่ตื่นขึ้นมานี่ อีแพ้วมันไปใส่วะ บักลุยมันไปใส่วะมึง <laughs> ชีวิตกูสำคัญปานนั้นติลุย อีหลี ใครเลยได้หัวพะนะ ที่หนูไม่ได้อยากพูดอย่างนั้นหนูบ่ลำมีลำไรอย่างตีพี่น้องที่หนูบ่พูดเรื่องบางเทื่อหนูบ่เบาหนูเห็นบางเทื่อคนนั้นคนนี้จงมา อ๋อ เฮ็ดไปเฮ็ดไปทำไปทำไปเฮ็ดไปโอ้พี่จิราสวัสดีค่ะข่อยมาบ่ทันว่าซั่นเฮ็ดไปให้เขาเฮ็ดไปข่อยว่า เพิ่นบ่มีแนวเล่นให้เพิ่นเล่นไปซั่นดอกเฮาบ่ได้มีเวลาไปไร้สาระเฮาก็ทำมาหากินไป
ก็ทำงานเรื่อง
เรื่องของ กฎหมายก็ให้มันเป็นตามกฎหมายหลังบ้านเฮาบ่ต้องมาประกาศให้โลกรู้ดอกว่าสิเฮ็ดอันนี้เด้อสิเฮ็ดอันนั้นเด้อ
งาน ก็งานก็ประมาณนี้นะคะ ใครที่มาไม่ทันก็กลับไปย้อนดูนะคะ ว่าเราชี้แจงอะไรบ้างนะคะ กะสิได้ลาพี่ลาน้องลงเด้อพี่น้องบ้าน
แม่น จ้า ถ้าใครผ่านมาหน้าบ้านนะคะ บางคนก็ยังงงว่า ป้ายนั้นใครเอามาติด หนูเป็นคนเอามาติดค่ะ เออ หนูเป็นคนเอามาติด เป็นนั่นแหละ มาอ่านเอา
ลำลงบ้าน สมควรแล้วนะ สมควรแล้วนะ อีสันขอลาญาติพี่น้อง มีงานเกี่ยวข้องให้เอาหลานมานำ บ้านลูกนั่นบ่โดน เอานั่งรถยนต์ไปคราวเดียว เงินทองไม่เกี่ยว ขออย่างเดียวให้ไปถึงกัน ขออย่างเดียวให้ไปถึงกัน ก่อนจะได้จากลา เอ้า ก่อนจะได้จากลา
นี่ว่าแม่นักร้องหมอลำใหม่
โอเคพี่น้องไปแล้วนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
เน้นๆ ซ้ำนี่ล่ะ ไปขึ้นเครื่องมันสิตกเครื่อง